ก้อยควงตูน บอดี้สแลมโปรยความหวานอยากทำสิ่งนี้กับคุณ ต้องบอกว่าสวีทกันทะเลหวานไปเลยครับงานนี้ หลังจากปลดล็อกดาวน์ครับหลายๆคนก็พากันไปออกเที่ยว เพื่อผ่อนคลายความเครียดกันครับ จากการเก็บตัวอยู่บ้านกันมานานหลายเดือน ซึ่งหนึ่งในนั้นครับก็คู่ของก้อย รัชวิน กับหนุ่มตูน บอดี้สแลมครับที่ควงแขนแท็กทีมเพื่อนๆไปรับลมทะเลถึงภูเก็ตกัน โดยในทริปนี้ครับหนูก้อย รัชวินนั้นลงรูปสวีทหวานกันแบบรัวๆล่าสุดนั้นเป็นรูปคู่กับหนุ่มตูนนะครับยืนดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกัน พร้อมกับเขียนแคปชั่นแสนหวานด้วยว่า I just want to spend the rest of my sunset with you จากนั้นครับแฟนๆชาวเน็ตก็เข้ามาเขียนคอมเมนต์ว่า อิจฉานะบอกก่อน ทะเลหวานเลยค่ะ โรแมนติกมากค่ะ OMG เป็นภาพที่ลงตัวที่สุดระหว่างธรรมชาติกับความรัก อ้าวเห็นแบบนี้แล้วรีบแต่งกันเถอะครับตูนก้อย น้องต้องมาแล้วครับงานนี้ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ